นุชเคยทำคลิปนะคะ เรื่องติดโฟมซับเสียงภายในห้องเนี้ยเมื่อนานมาแล้วคำถามที่ได้รับเข้ามาบ่อยนะคะ ก็คือข้างนอกบ้านน่ะเสียงดังมากเลย ติดโฟมซับเสียงจะช่วยไหม Disclaimer ก่อนนะคะ นุชไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่วิศวกรทางด้านสิ่งก่อสร้างแล้วก็ทางด้านเสียงนะคะ พวกแผ่นซับเสียง acoustic panel อะไรพวกนี้นะคะ เขามีเอาไว้สำหรับควบคุมเสียงภายในห้อง และสำหรับห้องสตรีมเกมนะคะ เขาก็จะมีเอาไว้สำหรับลดเสียงสะท้อนภายในห้องค่ะ ให้คุณภาพของเสียงที่เข้าไมโครโฟนที่คนดูได้ยินเนี่ย ฟังชัดเจนมีคุณภาพมากขึ้น ทั้งนี้ราคาของแผ่นซับเสียงในแต่ละแบบก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพ วัสดุ ความสวยงาม และสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเสียงรบกวนจากภายนอก ไม่ว่าจะเข้ามาในไมค์ระหว่างสตรีมเกม หรือรบกวนการพักผ่อนภายในที่พักอาศัยของเรา โฟมซับเสียง SoundPanel ไม่ช่วยใดๆค่ะ วิธีการลดเสียงรบกวนจากภายนอกห้องภายนอกบ้านของเรานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเสียงนั้นคืออะไรและเสียงนั้นน่ะเข้ามาในห้องของเราได้ยังไง ถ้าเสียงรบกวนนั้นมาจากภายนอกลอยมาตามลม เสียงรบกวนแบบนี้เราอาจจะลดเสียงรบกวนได้ง่ายๆค่ะ ด้วยการอุดรูโหว่ปิดช่องที่เสียงนั้นน่ะเข้ามาภายในห้องของเรา เปิดหน้าต่างอยู่ก็ปิดหน้าต่างซะ ถ้าปิดประตูปิดหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว แล้วเราเห็นว่าเฮ้ยมันมีร่องประตูมีร่องหน้าต่างอยู่ ตรงนี้เราก็อาจจะใช้พวกพวกแผ่นยางอะค่ะ ปิดร่องประตูปิดร่องหน้าต่างแบบที่เขาขายกันตาม Shopee ในเน็ตทั่วไปอะไรแบบนี้ ลองไปหามาใช้ดูค่ะ ราคาไม่แพงมาลองใช้ดูว่ามันสามารถที่จะลดเสียงรบกวนนั้นอะได้หรือเปล่า แต่ถ้าเสียงรบกวนภายนอกนั้นนะคะ มาจากสถานบันเทิง หรือว่ามาจากสถานที่มักจะจัดงานอีเวนต์บ่อยๆ มีคอนเสิร์ต มีลานเบียร์ สิ่งที่กล่าวมาก่อนหน้านั้นไม่ช่วยใดๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำหน้าต่างสองชั้น ประตูสองชั้น ก็ไม่เพียงพอที่จะลดเสียงรบกวนนะคะ ให้คุณสามารถทำคอนเทนต์หรือว่าพักผ่อนอย่างเงียบสงบได้ ถึงแม้ว่าถ้าเราเอาเครื่องวัดเสียงนะคะ มาวัดดูเนี่ย เสียงภายในห้องก็อาจจะลดลงก็จริงแหละ แต่ก็ลดลงไม่ได้มากพอนะคะ อย่างที่คุณต้องการแน่นอน เพราะว่าเสียงอึกกระทึกครึกโครมที่มาจากเสียงดนตรีมาจากเครื่องเสียงเนี่ย มักจะมีเสียงเบสพวกเสียง frequency ต่ำๆนะคะ อย่างเสียงเบสเนี่ย เวลาที่มันลอยมาตามลมแล้วกระทบกับของแข็งมากระทบกับกำแพงหน้าต่างอะไรของเราเนี่ย มันก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือนทำให้เสียงรบกวนนั้นน่ะ เข้ามาภายในที่พักอาศัยของเราผ่านทางโครงสร้างของบ้านเราเอง อันนี้เลยเป็นสาเหตุที่ว่าไม่ว่าเราจะอุดช่องว่างใดๆก็แล้วแต่นะคะ ไม่สามารถที่จะกันเสียงรบกวนประเภทนี้ได้ และเสียงรบกวนแบบเนี้ยกำจัดได้ยากที่สุดมีเพียงวิธีเดียวค่ะที่สามารถจะลดเสียงรบกวนประเภทนี้ได้ ซึ่งนั่นก็คือติดต่อผู้เชี่ยวชาญค่ะ ให้เขามาออกแบบแล้วก็ ทำห้องใหม่ทั้งหมด และผู้เชี่ยวชาญนะคะ เขาก็จะแนะนำให้คุณเสริมหน้าต่างสองชั้น ประตูสองชั้น แล้วก็เสริมกำแพง เสริมฝ้า เสริมพื้น เพื่อลดเสียงจากแรงสั่นสะเทือนที่มาจากภายนอก และก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเสียงรบกวนนั้นน่ะ มาจากเสียงภายใน มาจากเสียงโครงสร้าง เช่น ห้องข้างๆ ห้องข้างบน ก็ใช้วิธีนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งนี่คือวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ที่สามารถจะลดเสียงรบกวนที่มากับโครงสร้างได้ การลดเสียงรบกวนประเภทนี้ไม่มีคำว่า budget ค่ะสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์หรือสตรีมเกม วิธีที่ประหยัดที่สุดนะคะ ก็คือการเลือกไมโครโฟนค่ะ ให้เหมาะกับการใช้งานของเรา ไม่ควรใช้ไมโครโฟนที่ไวต่อการรับเสียงมากจนเกินไป ถ้าบริเวณที่คุณใช้งานนะคะ มีเสียงรบกวนแล้วก็ไม่ได้ทำเอาไว้สำหรับการบันทึกเสียงโดยเฉพาะ และสำหรับห้องที่นุชใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นด้านหลังเนี่ย กำแพงว่างเปล่าโล่งมากเลย ใช่ค่ะ ห้องนี้มีเสียงสะท้อน นุชก็เคยคิดนะคะว่าอยากจะย้าย SoundPanels ที่อยู่ตรงหลังทีวีนะคะ บริเวณที่นุชไม่ได้ใช้งานในการบันทึกเสียงเนี่ย ย้ายมาไว้ตรงกำแพงโล่งๆตรงนี้ มันก็จะช่วยลดเสียงสะท้อนทำให้คุณภาพเสียงนะคะ เวลาที่เราทำคอนเทนต์หรือเราสตรีมเกมเนี่ยทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้น แต่ว่านุชกลับชอบกำแพงตรงนี้นะคะ ที่ขาวๆโล่งๆแบบนี้ เพราะนุชรู้สึกว่ามันจัดไฟง่ายกว่า ตัดสินใจลำบากเนอะ แล้วบวกกับตอนนี้นะคะ ในความรู้สึกของหนูคุณภาพเสียงตอนนี้ มันก็ไม่ได้แย่ ใช่ไหม เอาละค่ะ วันนี้ Skip Cutscene ขอลาไปก่อน หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยคลายปัญหาคาใจให้กับหลายๆคนได้นะคะ สวัสดีค่ะ